สวัสดีครับ คุณผู้ชมจ๋าผมก๊อตสุทธิรักษ์ศรีทองกุลครับผมรับหน้าที่ดำเนินรายการ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn เดินทางมาถึงในรอบ final แล้วกับการประกวดการทำคลิปของนักเรียนนักศึกษาอาชีวะจากทั่วประเทศ ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท ตอนนี้เราได้ สิบ ทีมสุดท้ายในรอบ final ครับผม จากผู้เข้าประกวดกว่า สี่ร้อย ทีมทั่วประเทศไทย ต้องขอยกนิ้วให้เลยนะครับผมเพราะว่าทุกทีมเนี่ยมี skill การเป็น creator ที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยนะคุณผู้ชม กว่าจะผ่านด่านหฤหดของคณะกรรมการได้ เพื่อผ่านมาสู่รอบนี้ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับผมว่าทีมใดจะได้เป็นแชมป์ The Creator Arena คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของทั้ง สิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn โดยในโจทย์รอบนี้นะครับผมก็คือชีวิตสุดฟินแบบไร้ขีดจำกัด โดยแต่ละทีมจะต้องผลิตคลิปที่มีรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn รวมถึงสินค้า S ตอง ไอ อาร์ ซี และรองเท้าเบรกเกอร์เป็นต้นครับ เราไปทำความรู้จักกับ สิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบกันเลยดีกว่าครับผม
ฟิน for fun เพราะมีฟินจึงมีฝัน เราจะเอาแชมป์ไปฝากชาวเจียงใหม่นะเจ้า เย้
ทีมปังปอน ทีมดีของคนมีเพื่อน อีเทค ชลบุรี พร้อมล่าท้าฝัน เฮ้
พวกเราทีม E-Tech No Sleep ครับ ถึงหน้าจะดูง่วง แต่ก็ซัดทีมคู่แข่งร่วงได้นะครับ ทีมเราต้องเป็นแชมป์ เฮ้
พยายามจะหาแคปชั่นเด็ด แต่ลืมไปว่าพวกผมเด็ดกว่าแคปชั่น รอรับชมคลิปของพวกผมได้เลย รับรองว่าสั่นสะท้านทั้งวงการ creator แน่นอนครับ
อยากสำเร็จต้องแตกต่าง สู้ไปพร้อมคนรอบข้าง เพื่อฟินที่เป็นจริง วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์
พวกเราทีม Artec Fin ที่มาถึงจุดนี้เพราะมีฟินที่เติมฝัน กล้าเท่านั้นที่จะทำให้เราชนะ
รวมพลังความกล้าคือความบ้าของพวกเรา ดารุณาโปลีเทคนิคราชบุรี พร้อมลุย เฮ้
ทีม ดุสิตนนท์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการนนทบุรี ดุสิตนนท์ทะลุฝัน รวมใจกันไปกับฟิน
E-Tech M X Photo กับพวกเราพร้อม
ของแท้ต้อง อาร์ ซี ซี ศูนย์สอง วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn การแข่งขันทำคลิประดับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะจากทั่วประเทศนะครับผมรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท และผู้ชนะนะครับจะได้รับรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn และโล่เกียรติยศที่อยู่ด้านข้างของผมไปครองนะครับผมเราจะได้ทราบกันแล้วว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ The Creator Arena คนแรกของประเทศไทยครับถามความรู้สึกท่านคณะกรรมการทั้งสี่ท่านกันก่อนดีกว่าครับผมกับการตัดสินในรอบ final นี้ครับเริ่มจากท่านแรกครับผมคุณเอก้าก่อนเลยครับ
เดินทางมาถึงแบบโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วอะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยได้ผ่านกระบวนการคิดกระบวนการผลิต และก็กระบวนการนำเสนอมาอย่างชัดเจนและโชกโชนมากๆนะคะ ก็วันนี้ความรู้สึกของเราก็ต้องมาดูกันว่าการเติบโตของพวกเขาในแง่มุมของ Creator เนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ขอบคุณคุณเอก้าครับผม
วันนี้โล่งใจเพราะว่าเราจะไม่ทำหน้าที่กรรมการแล้วเราจะใช้ความเป็นผู้ชมและเราจะดูว่าคลิปไหนที่มันโดนใจเราคลิปไหนที่คิดว่าน่าจะโดนใจเพื่อนๆหรือคนดูที่เหมือนกับเราหรือคนอื่นละก็เลยรู้สึกว่าวันนี้โล่งใจสุดๆที่จะได้ถอดตัวเองจากกรรมการไปเป็นผู้ชมแล้วนั่งดูแล้วก็ชื่นชมน้องๆทั้งสิบทีมที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณอ้วนครับผม
นี้คือแบบแต่ละทีมมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก จนมาถึงรอบสุดท้ายมีแต่ทีมดีๆ เด่นๆ ทั้งนั้นนะครับ การขึ้นไป present นะครับ ก็อยากให้น้องทำเต็มที่มีเวลาบนเวที หนึ่ง นาที ก็ทำให้สุดนะครับ มีอะไรงัดออกมาอย่ากักไว้ เพราะว่านี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม
ขอบคุณพี่บี้ครับผม
ถึงวันนี้ สิบ ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เห็นพัฒนาการของน้องๆอย่างต่อเนื่องจริงๆ แล้วก็เจ๋งจริงๆนะครับ เจ๋งจริงๆ แต่ละทีมก็เอาใจช่วยทุกทีมเลยครับ แล้วก็อยากจะแบบตื่นเต้นที่จะได้มอบรางวัลนะครับ ผู้ชนะเลิศวันนี้ในรายการให้กับน้องๆ เอาใจช่วยทุกทีมนะครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือคณะกรรมการทั้งสี่ท่านของเราครับ ผมรู้สึกฮึกเหิมมากและผมตื่นเต้นที่จะอยากดูคลิปของทีมที่เข้า สิบ ทีมแล้วครับผมมาถึงช่วงเวลาสำคัญครับคุณผู้ชมครับในรอบ final นี้นะครับทุกทีมจะต้องออกมา present ความน่าสนใจของคลิปให้คณะกรรมการทั้งสี่ท่านฟังนะครับผมโดยแต่ละทีมจะมีเวลานำเสนอทีมละ หนึ่งนาทีเท่านั้นครับเชิญไปพบกับทีมแรกครับผมทีมที่หนึ่งฟินฟอร์ฟันฟินทะลุฝันจากวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลีเทคนิคลานาจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญจ้า
พวกผมนะครับอยากจะทำคลิปให้ คนดูทุกคนนะครับ ให้มีความฉุกคิดว่าคนเราเนี่ยครับ ต้องใช้ชีวิตทุกเวลาให้มีค่านะครับ พวกผมจึงมาในคอนเซปต์ที่ว่าใช้ชีวิตให้มีความฟิน และใช้ชีวิตให้มีความฝัน
ถ้าพร้อมแล้วผมว่าไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเชิญฮะ
มึงสลบนานเกินไปว่ะ ปีหน้าเอาใหม่นะ ออกไปใช้ชีวิตบ้าง
ขอบคุณนะเว้ยไนท์ ที่คอยเตือนสติกูมาตลอดอ่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้อง หวือหวาแปลกใหม่ใครก็ทำตามไม่ได้แต่ความคิดสร้างสรรค์น่ะมันหมายถึงการขยายหรือสื่อสารสิ่งที่มีอยู่ให้เป็นในลักษณะเฉพาะตัวแบบที่ตัวเองทำนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดของทีมนี้ค่ะ
ในความฟินของเรานะคะเราเล่าเรื่องถึงยานอวกาศที่มาดูดความฟินของชาวโลกเราค่ะจึงมี ตัวละครเนี่ยมาช่วยปกป้องความฟินแล้วก็กอบกู้ความฟินกลับมาค่ะ
รายงานสถานการณ์ตอนนี้มีผู้พบเห็นอากาศยานลึกลับปรากฏในชั้นบรรยากาศ
แต่เราต้องมีรถที่เร็วแข็งแกร่งและไร้ขีดจำกัด
ผมว่าผมมีอยู่คันนึง
โอ้ใส่ ซี จี เข้ามาเต็มมากครับทีมนี้ยามาฮ่าฟินเพื่อกู้โลกก็เล่นใหญ่ ส่วนตัวเนื้อหาผมมองว่ามันยังสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกเนาะในเรื่องของการเล่าเรื่อง
ครับผมคอนเซปต์ของผมในรอบนี้นะครับตะลุยนอกอวกาศไปเลยครับยานกำลังจะพังครับแล้วก็มีเพื่อนคู่ใจเป็น เอ ไอ แต่ เอ ไอ ก็ไม่ค่อยช่วยเขาสักเท่าไหร่ครับ
วาย เอ็ม เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ต้องการติดต่อศูนย์บัญชาการยานเราเกิดเหตุขัดข้อง
จากที่ผมประเมินแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยครับผมหัวหน้าผมจะซ่อมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เคยซ่อมคือ
ไม่ต้องพูด
ก็อันนี้ขอชื่นชมนะครับเรื่องของ production นะครับทีนี้สำหรับเนื้อเรื่องคอนเทนต์เนี่ยน้องน่าจะสามารถปรับปรุงแล้วก็เหมือนขยายยอดต่อได้อีก
ถ้าเราย้อนเวลาไปอยากเปลี่ยนแปลงอดีตแต่ อดีตที่เราเปลี่ยนแปลงกลับแย่ลงล่ะทำให้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลับไปแก้ไขอดีตหรอกเพราะสิ่งที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้วครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันคนที่มึงแอบชอบนี่ทำไมตอนนั้นมึงไม่จีบไปเลยวะมึงคงไม่นั่งโสดอยู่แบบนี้หรอก
คือว่าผมอยากย้อนเวลากลับไปหาตัวเองในอดีตอะคือว่ามันมีวิธีทำได้หรือเปล่าครับลุง
เองแน่ใจนะไอ้หนู
ถ้าเพิ่มจังหวะในการเล่าเรื่องให้มีจังหวะจะโคนอีกสักนิดนึงค่อยๆไปบางเรื่องเร็วได้บางเรื่องช้าบางเรื่องให้คนดูขำก็ได้จะทำให้คลิปน้องแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อยากสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำความดีครับช่วยเหลือสังคมครับผมเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงครับที่เป็นรุ่นพี่จาก ที่อยู่ในวิทยาลัยผมครับ
แม่คิดว่าที่แม่ไม่มีเวลาให้ผมอ่ะแล้วผมจะมาทำอะไรที่มันไม่ดีใช่ไหมครับ
ปู feeling มามาได้ดีจนพอเฉลยแล้วผมรู้สึกโอโอเค รู้สึก touch ก็ถือว่าดึงดึงอารมณ์ผมได้ดีนะครับ
สร้างคอนเซปต์นี้ขึ้นมาเพื่อว่าการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนครับ เราได้รู้พวกของสัญลักษณ์ป้ายต่างๆ บนท้องถนนไปด้วย ผมเลยสร้างคอนเซปต์นี้ขึ้นมาครับผม
แน่ใจนะว่าไม่ได้เสพ
ผมเป็นคนดี ตอนนี้บาดเจ็บเพราะท้องถนนมันเป็นเหตุ
อยากจะบอกกับตัวน้องสักนิดว่ายังก็สำคัญเกินกว่าที่น้องคิด เพราะตัวยังที่ดีจะยึดจับพื้นถนนทำให้น้องขับคล่องไม่ต้องกลัวรถล้ม
งานน้องอะสมบูรณ์พร้อมและดีมากเลย แต่ติดอย่างเดียวคือเราไม่ได้เป็นเจ้าแรก แต่ความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถเอาเรื่องราวของแรปมาผสมกับเรื่องการเล่าเรื่อง เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทำให้เราอยู่กับมันได้ อันเนี้ยสมบูรณ์พร้อมมาก
มาในคอนเซปต์ที่ว่าความดีสามารถทำได้ทุกที่ค่ะ และทำได้ตลอดด้วยนะคะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยขโมยขโมยขโมย
จะทำอะไรอ่ะ
พอเป็นเรื่องแบบที่เรารู้เขาเรียกว่าเรามีเนื้อหาอยู่ในสมองในความทรงจำคนก็จะ return แล้วก็เรียกเหล่านั้นมันออกมา แต่พอมันแตกต่างจากที่เราคิดอ่ะมันจะทำให้คนอ่ะจูนเอาได้ง่าย
จากคลิปที่ทีมผมได้ทำไปนะครับ จะสื่อถึงความรัก ความรักที่แม่มีให้ไร้ขีดจำกัด เหมือนกับยามาฮ่าฟินนะครับ ผมคิดว่าคำว่าไม่จำกัดระยะทาง คือคำว่าตลอดไปอะครับ
ก็ไปเถอะลูกเอ้ย ลูกไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ได้ลูก
พูดเหมือนกันว่าดูแล้วรู้สึกซึ้งแล้วก็บางทีอาจจะรู้สึกอินไปกับมันแล้วร้องไห้ได้เลยนะฮะ
ชื่อคลิปของเรานะครับผมคือขอใหญ่ๆได้ไหมพี่อ่าถ้าทุกคนสงสัยว่าขอใหญ่ๆได้ไหมพี่เนี่ยคืออะไรทุกคนต้องดูจนจบคลิปครับผม
เราเนี่ยได้ใส่ product เอาไว้ในทุกๆฉากแล้วของเอสตองเนี่ย
เราไม่ได้ต้องการให้ product ของเราเนี่ยมันโผล่ออกมาแค่บางฉาก แต่เราต้องการให้ทุกคนได้รู้ได้ลองว่าเอสตองของเรามันดีมันทน
อาจจะเข้าถึงคนที่เขา get เรื่อง production อ่ามันอาจจะไม่ mass ไปสู่วงกว้าง แต่สำหรับคน production ชอบครับ
โดยสิ่งที่พี่ๆทุกคนครับจะได้ดูหลังจากนี้ครับก็คือสิ่งที่เราทำตั้งใจที่จะมอบให้เด็กๆจริง ๆ ครับ และสิ่งที่พวกเราได้รับกลับมาก็คือ รอยยิ้มที่เปี่ยมสุขของน้องๆทำให้พวกเรานั้นฟินมากๆเลยครับ
นี่อะไรอ่ะ
จะลองหาข้อมูลในเน็ตดูว่าจะใช้กระดาษเนี่ยทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
รู้สึกไหมเวลาเราที่ได้เราเราได้ออกไปช่วยน้องๆเนาะได้ไปทำประโยชน์เพื่อสังคมรู้สึกฟิน เป็นการตีโจทย์ไปในอีกรูปแบบหนึ่งทำฮุกได้ดีนะสำหรับผม
หลังจากที่ท่านคณะกรรมการนะครับผมได้ดูคลิปครบทั้ง สิบ ทีมแล้ว ก็ได้มาปรึกษาหารือให้คะแนนเพื่อหาแชมป์ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn รวมถึงรางวัล Popular Vote อีกด้วยครับ
ผมจะประกาศทีมที่ได้เข้ารอบมีจำนวน หก ทีม จะมีรางวัลแชมป์ The Creator Arena สาม อันดับ และรางวัล Popular Vote อีก สาม อันดับ หนึ่งใน หก ทีมนี้ครับ จะมี สาม ทีมที่จะได้ลุ้นแชมป์ และอีก สาม ทีมที่ได้รับรางวัล Popular Vote ถึงเวลาประกาศ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง หก ทีมสุดท้ายครับ ทีมที่ หนึ่ง ครับ ได้แก่ ทีม อาร์ ซี ซี ศูนย์สอง ครับผม ดุสิตนนท์จ้ะ อาร์ เทคฟิน YOLO You Only Live One E-Tech เอ็ม ดี ซี Photo Club จ้ะ ปังปอนครับผม ขอแสดงความยินดีกับทั้ง หก ทีมที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับผม ผมกำลังจะประกาศ Popular Vote ทั้ง สาม อันดับมีดังนี้ครับ ทีมปังปอนครับผม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค จังหวัดชลบุรีครับ ทีม อาร์ ซี ซี ศูนย์สอง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนินกรุงเทพครับผม ทีมดุสิตนนท์ครับผม จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการจังหวัดนนทบุรีครับ ผมขอเรียนเชิญท่านดรประเสริฐกลิ่นชู รักษาการนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นมอบรางวัลครับ จะได้รับประกาศนียบัตรและของรางวัลจากยามาฮ่า เอสตอง และ ไอ อาร์ ซี
ส่วนรองเท้าเบเกอร์จะส่งไปให้น้องๆถึงที่บ้านที่ได้รางวัล Popular Vote ทั้ง สาม ทีมเลยครับ
ผมขอประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง The Creator Arena ได้แก่ทีม E-Tech เอ็ม ดี ซี Photo Club ครับผม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech จังหวัดชลบุรีครับ จะได้รับรางวัลมูลค่า หกหมื่น บาท โล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรครับ ผมขอประกาศ แชมป์ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn ได้แก่ทีม อาร์เทคฟินครับผม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์กรุงเทพ และแน่นอนครับผมทีมที่ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม YOLO You Only Live Once จากวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ รองแชมป์นะครับจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท โล่เกียรติยศ ประกาศนียบัตรและของที่ระลึกครับ ทีมแชมป์นะครับผม The Creator Arena จะได้ gift set จากรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn ได้รับรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn มูลค่า สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมให้กับทางวิทยาลัย รางวัล สองแสน บาท ประกาศนียบัตรและของรางวัล gift set จาก เอส ตอง ไอ อาร์ ซี Breaker และทีมแชมป์ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ทีม Artec Fin
ด้วยความที่มีใจรักจุดเริ่มต้นจากการที่ไม่รู้อะไรได้เรียนรู้ไปในแต่ละรอบละรอบว่าเราจะเล่นอะไรในคลิปคลิปนั้น
เรียนรู้หลายอย่างครับในเรื่องของพวกบทที่เราจะต้องแสดงอะครับ การหามุมถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ผมก็สามารถเอาไปต่อยอดแบบการตัดต่อการจัดมุมกล้องอะไรต่างๆอะครับ
โครงการดีๆ อย่างนี้นะครับ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางสมาคมอาชีวศึกษานะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมมือกันให้เกิดรายการดีๆ อย่างนี้นะครับสำหรับรายการต่อไปในปีหน้าจะมีอะไรนั้นนะครับ ฝากติดตาม The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ครับผมเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วฮะ ถือเป็นความสำเร็จของรายการ The Creator Arena ปล่อยความกล้าไปกับ Yamaha Finn แข่งขันเฟ้นหาจนได้แชมป์ทีมแรกของประเทศไทย โอกาสหน้าเจอกันใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ